แนมๆๆ หมู่เดียว โอ้ย คือตาสะออนแท้พี่น้อง อุ้ย สะมาบ่เป็นเห็ดเผิ้งหวานแน่เนาะ สะมาเป็นเห็ดเผิ้งขม บ่เฒ่าจักดีเลยค่ะนี่ งาม งามคักพี่น้อง พี้ค่ะดอกหนึ่ง พ้อไปเรื่อยๆ อยู่เด้อค่ะนี่ มาซอกเอาเห็ดอยู่ค่ะ <laughs> มีแต่ดอกงามๆ เลยค่ะ เนี่ย เป็นตาแซ่บคักเลยพี่น้อง อวบขนาดค่ะ อวบขนาด พุ้นค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กล้องฮอดบ่เนาะ นี่พี่น้อง ดอกนี่ โอ้ย นี่ค่ะ ใหญ่คัก เห็ดเผิ้งยูคาเพิ่นมักอยู่หลีๆ ซอนๆ ตัวค่ะ เนี่ย ดอกอวบอัดขนาด ดอกงามค่ะ ดอกงาม พ้อไปเรื่อยๆ พี่น้องมาพ้อดอกนี้ คืองามคักแท้คะ สองดอกคู่กัน นี่อีกดอกหนึ่ง สีมันขึ้นขนาดค่ะนี่ สีมันขึ้นขนาดค่ะ ไปเลาะไปอีกค่ะ เลาะไปอีก เต็มถุงอีกแล้วค่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแหน่ละจุ่มนี่ อิหยังจะงามโพดแท้ เห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดขมยูคา จังจะงามคักงามแน่แท้ บ่ทันเบิดเด้อค่ะนี่ นี่มานี่จุ่มนี่อีก นี่ค่ะ จั่งใด๋สมางามคักงามแน่แท้ อันเห็ดอยู่เวิ้งนี่ ที่งามแน่ อันนี้ยายหลอดว่าก็คือ ดอกมันอวบค่ะ ดอกมันอวบ นี่อีกแล้วพี่น้อง คือคักแต่เห็ดดอนนี่แหม นี่พี่น้อง นี่ นี่ มีแต่ดอก แบบว่า งามคักค่ะ งามคัก แต่ดอกน้อยๆ ตะเปาะตะแปะ